มาเรามาฟังเสียง คลิปเสียงVFR นะครับ NC30 รถทะเบียนแท้นะครับภาษี 62 สภาพสีโดยรวมก็ประมาณ 70% นะครับก็มีรอยแตกรอยร้าวบ้างแต่ไฟลิ่งไม่มีแตกนะครับ ไฟลิ่งไม่มีแตก ยางพอใช้ สเตอร์อีกยาว เครื่องดีครับคันนี้เครื่องดี เป็นแฟริ่งRC นะครับ ถ้าสมัยก่อนยุคคนเล่นหลังๆก็จะรู้จักอยู่10 ปีย้อนหลังอ่ะ10 ปีย้อนหลัง ครับเสียงเครื่องตามนี้ ตามอายุการใช้งานครับแต่เครื่องดีเครื่องดี เสียงหอนเสียงวิวนี่เอกลักษณ์ของมันเลย ระบบไฟอะไรใช้ได้หมดนะครับไฟลงไฟเลี้ยวไฟหน้าอะไรพวกนี้ ใช้ได้หมดทุกอย่าง ไฟเลี้ยวอะไรใช้หมดไฟเบรกก็ใช้ได้ครับ ไฟเบรกใช้ได้ทุกอย่างรถ service มาเรียบร้อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระบบน้ำอะไรให้หมดทุกอย่าง แต่ก็ดังครับดังทุกอย่างแต่ไม่ค่อยดัง ครับผมตามนั้น ก็นี่แหละ ตามสภาพตามรูปนะครับราคาเปิดอยู่ที่59,000 บาท สนใจก็สะกิดมาได้ราคาต่อรองได้อยู่แล้วครับผม เปิดไว้ให้เผื่อไปเก็บเองให้เดี๋ยวพาดู สภาพรถ มีล้อนะครับก็มีสีลอกบ้าง คือถ้าผมเก็บสีอ่ะคือ ไม่ใช่ราคานี้แน่นอน ครับ ยางก็พอใช้นะครับ ทะเบียนภาษี62เอกสารเล่มสำเนาบัตร หน้าไมล์สวยมากครับ นี่หน้าไมล์สวยมากหน้าไมล์ใช้ได้ทุกอย่างความร้อนใช้ได้วัดรอบใช้ได้ ความเร็วใช้ไม่ได้นะครับความเร็วสายไมล์น่าจะขาด พวกไฟเตือนอะไรพวกเนี้ยใช้ได้หมดเลยครับใช้ได้หมดของพวกนี้ใช้ได้หมด โอเคครับถ้าสนใจยังไง ทักเข้ามาได้เลยใน Facebook เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ไปลงที่ช่องผมไว้นะครับช่องมาดหมา Channel ยังไงก็เข้าไปดูกันด้วยนะครับ